สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการต่อนเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ นำนกนะครับ มาเข้าค่ายนะครับอีกหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ ซึ่งนกที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้คือเป็นนก ของอาจารย์ยันนะครับ ทีมงานเดียวกันนะครับซึ่ง ท่าน ให้ฟรีๆเลยนะครับผมเป็นนกประมาณ ปี4 เดือน นะครับซึ่ง ถือว่าโอ้โหมิตรภาพครับนี่แหละครับพี่น้องครับ ความจริงใจคือสิ่งที่ดีที่สุดครับพี่น้องครับ เมื่อเราให้นะครับเขาก็ให้ครับพี่น้องครับมันไม่ยากอะไรเลยนะครับ จริงๆมิตรภาพนี่คือถ้าเราได้ มิตรภาพที่ดีแล้วนี่คือ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินอะไรต่างๆมันไม่มีค่าครับมันไม่มีค่าเท่ากับมิตรภาพดีๆครับ ของที่มีค่าสามารถให้กันฟรีๆได้เลยโดยไม่มีมูลค่า นะครับเพราะว่ามันมีค่าในตัวของมันอยู่แล้ว นะครับก็คือคำว่ามิตรภาพนั่นเอง นะครับท่านก็ให้ผมกับอาจารย์แหลมนะครับเมื่อวานนี้คนละตัวเลยนะครับผมว่าจะ ให้ค่าหัวอาหารท่านบอกว่าไม่เอาครับ นะท่านก็เลยแบ่งให้แบบ เอามาให้เลี้ยงนะครับเป็นนก บ่อที่ผมได้วิเคราะห์ทดลองแล้วนะครับซึ่งนกบ่อนี้นะครับอยู่ที่บ้านผมนะตอนนี้นะ4 ตัวครับพี่น้องครับนะ สายป่าภูเก้านี่แหละนะครับอาจารย์ยันภูเก้านะครับ ท่านก็เลยให้มาอีก1 ตัวครับพี่น้องครับโอ้โหสุดๆครับ ซึ่ง นก บ่อนี้ผมมี4 ตัวนะครับ4 ตัวนี้ก็คืออาจารย์ยันให้ แรกๆเลยที่คู่กับอาจารย์แหลมนั่นแหละพี่น้องครับ1 ตัว นะครับตอนนี้กำลังถ่ายคนอยู่ผมไม่อยากไปยุ่งนะครับ และผม แบ่งอาจารย์แหลมมาอีก1ตัวครับพี่น้องครับแบ่งมาอีก1ตัวก็คือ ตัวเจ้า เก้ายอดนะครับเสร็จผมแล้วนะครับผม มาดูนกนะครับอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือตัวสุดท้ายนะครับ ที่ท่าน ให้มาอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นนกที่อายุกรงประมาณปี4เดือนนะครับอายุดีแล้วนะครับ และมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นฝีมือของผมเองครับนี่ บ่อเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับอยู่ในโซนเดียวกันทั้งหมดเลย อันนี้เป็นฝีมือของผมนะนกตัวนี้ก็คือเป็น นกที่เจ้าสองต่อได้วันนั้นที่ อาจารย์ยันนะครับเอานกลงมาให้นั่นเอง นะครับเอานกลงมาแกปลดนกลงมาให้นะครับที่เอาเศร้าลงให้นะครับผม นะวันนั้นผมก็ได้อาจารย์ยันก็ได้นกอ่างวันนั้นครับ นี่นะครับดูครับนกบ่อนี้คือมันผ่านแล้วนะครับนก นะครับนกผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับบ่อนี้ผมถึงได้ มั่นใจนะครับว่า มันใช้ได้ครับนกมันอยู่ที่บ่อด้วยนะครับนกนะ นี่ครับดูขันแล้วนะครับขันเต็มเสียงแล้วนะ หางไม่หักนะพี่น้องหางไม่หักตั้งแต่ได้มา ดูครับนี่นะครับเป็น2กุกห้อยนะ เสียงกลางไปใหญ่เลยนะครับนกตัวนี้นะครับตามที่ได้ยินอยู่ป่า เข้าตัวเดียวเลยครับพี่น้องครับ ได้ยินแต่เสียงคูใส่กันเนาะ นี่นะครับนก อาจจะตกใจนิดๆครับเพราะว่าไม่เคยเอาลงมาแบบนี้เลยนะครับ ขันลูกเช้าครับนก นะบ่อเดียวกันนะครับกับ ตัวที่อาจารย์ยันนะครับ ให้มานะครับส่วนอีก2ตัวนั้นก็ถ่ายขนอยู่นะครับเจ้า เก้ายอดของอาจารย์แหลมนะครับผมก็ แบ่งมาครับพี่น้องครับแบ่งมา15แดงนะครับผม แบ่งแกมา15แดงนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะตัวนี้คือภูมิใจครับเป็นฝีมือของตัวเองนะครับบ่อนี้เนาะเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเผื่อได้ไปอีกนะครับตรงนั้นก็จะ ไปตามนะครับไปตามเอาอีกนะครับนกตัวนี้นะสวยนะครับตัวนี้มันมีบัวแต้มด้วยครับนก บัวแต้มสวยด้วยนะครับนก เอาอันนี้คือความประทับใจนะครับสำหรับนกบ่อนี้นะ ทีนี้ไปดูนะครับ ตัวนี้ที่ท่านให้มาเมื่อวานนี้เนาะ มันก็ เลือกไม่ได้แล้วครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านให้นะครับมิตรภาพ นะครับเราก็ ไม่ขัดศรัทธา นะครับผมตรงนี้นะ ก็ถือว่านกเป็นนกแดงครับนกตัวนี้นะครับแดง นะครับนิดนึง ก็เลยจะ ดิ้นนะครับนกจะดิ้น นะครับเนาะ แล้วเพิ่งมาใหม่ด้วยนะผมเพิ่งเปิดผ้านี่นะพี่น้องครับ มาดูตัวตนหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับเมื่อวานก็คูโอ้โหคูหนาครับนกตัวนี้ นะนอก ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับเมื่อวานนี้ว่ายังไงเนาะ อาจารย์แหลมก็ได้ตัวหนึ่งว่าเหมือนเจ้าเป็ดว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องครับ ว่าเหมือนเจ้าเป็ดมากๆเลย นะก็เลย ชอบว่าอย่างนั้นนะครับพอเอาได้มาก็เอาเข้ากรงเจ้าเป็ดเลยครับนกตัวนั้น นะครับเอาเข้ากรง เก่าเจ้าเป็ดแล้วแกโทรมาบอกว่า เหมือนเจ้าเป็ดมากนะครับ <laughs> นี่ครับตัวนี้ นะครับผมก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่าไปรักษา โรคช่วย ของนกอาจารย์ยันนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ว่ามันเกิดจาก สาเหตุอะไรนะครับซึ่ง ผมก็ไม่เคยเป็นแบบพร้อมๆกันแบบนี้นะครับก็ถือว่าแปลกอยู่นะครับเนาะ เนี่ยครับเป็นนก หนึ่งกุ๊กนะครับ ก็เลยบอกว่าอาจารย์เอากรงมาด้วยได้ไหมนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนคืนให้นะครับ นกตัวนี้อายุ ประมาณปี4 เดือนนะครับมันพร้อมเล่นแล้วล่ะพร้อมฝึกแล้วล่ะครับนก นะ ผมว่าจะเอามาคู่กับเจ้าเก้ายอดครับ นกอาจารย์แหลมตัวนี้ถ่ายโอนอยู่ คู่นี้น่าจะเป็นคู่ดูโอกันนะครับน่าจะได้เล่นคู่กันครับนกสายภู นะครับนกภูเก้าทั้งคู่เลยนะ บ่อเดียวกันด้วยนะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับ มันอยู่ที่บ่อด้วยนะครับนกบางท่านว่าไม่สำคัญ นะครับไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่บ่อนกถ้าบ่อไหนที่มัน เป็นต่อนะครับหรือเลี้ยงง่ายนะครับนี่มันก็อย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นต่อใช่ไหมครับเนี่ยก็สามารถที่จะออกต่อแล้วก็นกตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับนี่ เห็นไหมนี่บ่อเดียวกันล่าสุด นะครับถือว่าตัวล่าสุดน้องล่าสุดเลยเห็นไหมครับมันก็ขึ้นนะครับเห็นไหม นี่แหละฉะนั้นแล้วบ่อนกนี่ถึงสำคัญมากๆเลยนะครับบ่อไหนที่ไม่เป็นต่อมันก็จะ ยังไงครับเลี้ยงไปเรื่อยๆเฉยๆไปก็ขันบ้างไม่ขันบ้างนะครับสุดท้ายก็ เสียเวลานะครับเสียเวลาทิ้งนะครับ ซึ่งผมมีความลับอยู่นะครับที่ยังไม่ได้บอกพี่น้องนะครับ ก็ความลับที่ผมปิดไว้ก็คือ ผมปล่อยนกออก2ตัวนะครับ บางท่านว่าโอ้ก็แค่ปล่อยนกนะครับ <laughs> ครับมันเป็นปล่อยนก ที่เป็นนกที่ท่านรู้จักนะครับตัวแรกก็คือเจ้าออยครับพี่น้องครับ ปล่อยเรียบร้อยแล้ว นะครับ เจ้าออยปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับซึ่งเจ้าออยนั้น เป็นนกที่ ขันดีนะครับขันดีปากเบามากนะครับ แต่ขันขึ้นนกป่าไม่ค่อยสนใจครับพี่น้องครับ นะไม่ค่อยเข้าร่วมไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย นะครับนานๆจะเข้าร่วมทีนะครับเพิ่งได้เฉลยตัวเดียว นะครับออกเยอะมากนะครับ ไม่ต่ำกว่า 20-30 ครั้งได้เฉลยตัวเดียว นะครับผมก็เลย ปล่อยนะครับคืน สู่ธรรมชาตินั่นเองนะครับสำหรับตัวแรกนะ บางท่านก็ว่าทำไมไม่ให้คนอื่นไปนะครับผมไม่ให้ครับ ไม่ดีไม่อยากให้คนอื่นนะครับเดี๋ยวมัน จะเสียค่าย นะครับถ้าดีค่อยว่ากันถ้าไม่ดีนี่คือ ปล่อยทันทีนะครับสำหรับตัวแรกเจ้าออย คือสู่ธรรมชาติแล้วนะครับนกขันดีแต่ไม่มีเฉลยครับ <laughs> ไม่เลี้ยงครับเปลืองข้าวนะครับเปลืองข้าว ตัวที่สองนะครับท่านก็คงจะเสียดายกับผมก็คือ เจ้าน้ำพองครับเรียบร้อยครับผมปล่อยแล้วนะครับปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ นะเจ้าน้ำพองนี่คู่อ่างนะครับคู่อ่างคำสองคำอยู่เลยนะครับ นะผมไม่สนนะถ้ามันไม่ดีครับพี่น้องครับเฉลย6ตัวแล้วนะ เฉลย6ตัวแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ผ่านครับพี่น้องครับเฉลย6ตัวแทนที่จะเริ่มเก่งเริ่มอะไรแล้วก็คือ ยิ่งถอยหลังลงครับ ถอยหลังลงเลยนกเจ้าน้ำพองนี่คือเป็นนกที่ ได้เฉลยแล้วถอยหลังลง นะครับซึ่งผมก็เจอเป็นประจำครับนกประเภทนี้ไม่ต้องไปเสียดาย นะครับมันจะทำให้ เวลาเราไปถ่ายคลิปนี่ก็ เสียค่ายเฉยๆครับนะ ผมก็เลยคืนสู่ธรรมชาตินะครับยิ่งไปใส่แถวแถวตีนภูเนี่ยนะครับผมโอ้โหยิ่งแบบหดเหลือเท่ากับนิ้วหัวแม่มือนี่ครับนก <laughs> นึกว่าไม่ได้เอาตัวมาด้วยนึกว่าเอามาแต่ปีก นะครับหดเลยนะครับผม นะซึ่งมันเป็น ข้อวิเคราะห์ได้แล้วว่าอาจจะฝึกอาจจะไปแบบนั้นย้ายสายยากครับ ผมก็เลยไม่ได้สนใจแล้วครับทีนี้นะนี่แหละคือผมถึงได้ตั้งไว้10ตัวครับนก นะครับทำไมบางท่านว่าโอ้ยทำไมต้องไปตั้งไว้ เฉลยนก10ตัวขึ้นไปถึงจะเข้าสู่นกต่อ นี่แหละครับผมขนาดได้6ตัวแล้วนะครับเนี่ย ยังไม่ผ่านเลยนะครับได้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ นะครับนี่คือ นกนะครับซึ่งเจอเป็นประจำครับพี่น้องครับ นะบางทีขันดีไม่มีเฉลยนี่โอ้โหเยอะแยะครับ ก็ไม่ต้องไปเลี้ยงให้เสียข้าวนะครับตรงนั้นปล่อยเลยครับผมปล่อยเร็วกว่าเสียงนะครับ ตัวที่2ก็นี่แหละครับเจ้าน้ำพองถึงจะมีคู่อางนะครับเสียงดีตัวสวยอะไรก็ช่างครับ แต่ถ้าเมื่อมันได้เฉลยแล้วเนี่ยมันไม่เก่งไปหน้าเนี่ยมันไม่เก่งขึ้นเรื่อยๆนี่ ก็ต้องพิจารณาคืนสู่ธรรมชาติ นะครับเนาะอันนี้คือ แจ้งข่าวนะครับให้พี่น้องทราบนะครับไม่ต้องไปเสียดายแล้วครับ สิ่งไหนไม่ดีเราก็ ไม่ต้องเก็บไว้ไม่ต้องแบ่งใคร นะครับจะดีที่สุดนะมันจะเสียตัวเองนะครับที่หลังเนาะ นะครับอันนี้ก็ให้ดูเพลินๆไปแล้วก็ดู ตัวนกแล้วก็ดูลายแล้วก็ ฟังความลับที่ผม มาเปิดเผยนะครับดีไม่ดีอาจจะมีตัวอื่นที่ต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ เพราะว่าคัดนกนี่ต้องคัดจริงๆนะครับจะเห็นว่ามันขันดีอะไรเลี้ยงไว้แต่มันไม่มีเฉลยครับเราจะไปเลี้ยงไว้ทำไม นะครับเปลืองข้าวเฉยๆนะครับเมื่อมัน ยิ่งเจ้าน้ำพองยิ่งปล่อยได้ง่ายเลยครับถ้าเกิด6ตัวแล้ว6แต้มแล้วนี่มันไม่ไปนี่ก็คือ มันไม่ผ่านครับนก6ตัวนี่ถือว่าเริ่มเก่งแล้วนะครับคำว่าเก่งก็คือ คือไม่ต้องรอครับไม่ต้องรอจังหวะ นะครับไม่ต้องรอจังหวะเลยนก6ตัวนี่คือ มันจัดอยู่แล้วนะครับผมวางไม้เศร้าปุ๊บเดินไปผมว่า มันขันโยนหากันเลยฮะอันนี้แบบ ไม่ผ่านเอาง่ายๆว่าไม่ผ่านนะครับบรรยายไม่หมดแล้วครับมันไม่ผ่าน อ๋ออันนี้ก็ ฝากให้ พี่น้องนะครับนำไปวิเคราะห์นำไปทดสอบ แล้วกันนะครับเนาะสำหรับผมนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ยันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมิตรภาพดีๆนะครับที่มีให้กันนะครับท่านก็ ให้มาฟรีๆโดยไม่คิดค่าอาหารเลยนะครับนี่แหละครับมิตรภาพ นะครับใจแลกใจครับพี่น้องครับ ก็อยากให้มีในวงการนกเขาเราครับพี่น้องครับ ก็มีบ้างนะครับมันก็คงจะไม่ได้ให้ทั้งหมดนะครับใช่ไหมครับบางท่านว่าให้ไปบางทีเขาก็มันก็ต้องการแบบว่ามีรายได้บ้างเข้าใจครับ แต่เราต่อนกมา10ตัวเราก็คงจะไม่ให้ฟรีๆทั้ง10ตัวแล้วครับเนาะอาจจะให้เป็นน้ำจิตน้ำใจแค่ตัวนึงอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ย นะครับผมแต่ว่าอาจารย์ยันนี่ให้เยอะแล้วนะครับ <laughs> สำหรับผมนะได้เยอะกับผมกับอาจารย์แรมนี่คือได้เยอะ นะครับได้เยอะมากๆแล้วนะครับเนาะอันนี้คือเราแต่ท่านจะพิจารณาแล้วกันนะครับผมอยากให้มีใน วงการนกเขาใหญ่เรานะครับจะได้แบบ ไปไหนมาไหนก็จะได้แบบ อยากไปร่วมทริปกันนะครับพี่น้องครับนะ จะได้รักใคร่กลมเกลียวกันสามัคคีกันนะครับต่อนกก็จะสนุกสนาน นะครับเนาะไม่ได้เอาเป็นเอาตายกันเอาบ้านเอาเมืองกันอย่างนี้เนาะ <laughs> นะครับก็ฝากไว้ครับ เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อแรงใจนะไม่ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้นะครับไปก่อนครับ สวัสดีครับ